เมื่อ 22 ปีที่แล้ว ดิฉันได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค วัตถุประสงค์วันนั้นคือต้องการให้คนเข้ามาสู่การรักษาพยาบาล ให้ทัดเทียมและทั่วถึง แต่วันนี้บริบทเปลี่ยนไปแล้ว เรามาตั้งรับเรื่องของการรักษาพยาบาลอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องทำเชิงรุกในเรื่องของการสร้างสุขภาพด้วย 20 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประชาชนเจ็บป่วยมากขึ้น ได้รับบริการที่แย่ลง ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องปฏิวัติระบบดูแลสุขภาพคนไทย ไทยสร้างไทยจึงจะต่อยอด 30 บาทรักษาทุกโรค ให้เป็นโครงการ 30 บาท plus สุขภาพดีทั่วหน้า มุ่งเป้าไปสู่ well-being society ค่ะ อย่างแรกปฏิวัติเปลี่ยนเลยนะคะ คือการใช้เทคโนโลยี AI ค่ะ ที่เราเรียกว่า ChatGPT ChatGPT นี้เป็น AI ที่ฉลาดมาก สอบแพทย์ของอเมริกาได้คะแนนเฉลี่ยทุกวิชา 80-90% เราจะมี Mobile Doctor อยู่ประจำตัวคนไทยทุกคนค่ะ Mobile Doctor จะคุยกับท่านได้ตลอด เมื่อท่านมีปัญหาสุขภาพ ท่านปรึกษาลงไป ถ้าท่านเจ็บป่วยเล็กน้อย Mobile Doctor จะสั่งยาให้เลย ไปร้านขายยาใกล้บ้าน ไปสแกน รับยาฟรีจากโครงการ 30 บาท plus ของพรรคไทยสร้างไทย แต่ถ้าท่านมีอาการที่ต้องพบแพทย์ Mobile Doctor จะนัดแพทย์ให้ท่านเลย ว่าท่านจะต้องไปพบแพทย์ใกล้บ้านเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นแปลว่า 30 บาท plus ประชาชนทุกคนเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ค่ะ และถ้าต้องไปพบหมอผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรักษาในโรคร้าย ก็ไม่จำเป็นต้องรอใบส่งตัวค่ะ Mobile Doctor จะนัดให้ว่าหมอผู้เชี่ยวชาญที่ใกล้ตัวท่านอยู่ตรงไหน ตัดปัญหาเรื่องของใบส่งตัวไปได้เลยค่ะ นั้นจะลดความแออัดของโรงพยาบาลลงไปได้ แต่ก่อนเราใช้คำว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องสร้างเอง แต่เดี๋ยวนี้เราใช้คำว่า DIY Healthcare ค่ะ เราจะใช้เทคโนโลยี AI บวกกับ Big Data เนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดขึ้นคลาวด์เนี่ยมาวางแผนสุขภาพให้เทคโนโลยีวิเคราะห์ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนว่าท่านมีแนวโน้มจะป่วยเป็นโรคอะไร จะต้องป้องกันด้วยอะไร ด้วยยาหรือด้วยการออกกำลังกายหรือเปลี่ยนพฤติกรรม เราจะมีการใช้ 4P นะคะ ก็คือการให้ประชาชนมีส่วนร่วมสร้างสุขภาพด้วยกัน เป็นหัวใจหลักเดินไปสู่การป้องกันโรค ที่สำคัญที่สุดค่ะ คือเราจะมุ่งสร้างสุขภาพให้คนแข็งแรง เราจึงมี Thailand Health Credit ค่ะ โดยการแจก Smart Band นะคะ ให้คนเนี่ยออกกำลังกายนับก้าวอะไรต่างๆ ถ้าทำได้ถึงเกณฑ์สุขภาพตัวเองแข็งแรง ลดการไปโรงพยาบาลลงได้ ลดโรคลงได้ ลดค่าใช้จ่ายของรัฐลงได้ เราจะเปลี่ยนค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละค่ะ มาเป็นรางวัลให้กับประชาชน เป็นเครดิต เอาไปใช้เป็นส่วนลดในการเข้าฟิตเนส ซื้อสินค้าสุขภาพ หรือเป็นส่วนลดค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่าเดินทาง จูงใจให้ทุกคนหันมาสร้างสุขภาพ ร่วมกันกับศูนย์สร้างสุขภาพประจำหมู่บ้านที่เราจะสร้างขึ้นในโครงการบำนาญประชาชน 3,000 บาท เพื่อให้คนไทยแข็งแรงก่อนป่วย และนำไปสู่ Well-being Society ให้ได้ค่ะ จึงถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องปฏิวัติระบบดูแลสุขภาพคนไทยทั้งหมดค่ะ เปลี่ยนจาก Sick Care ให้เป็น Health Care ด้วยโครงการ 30 บาท plus สุขภาพดีทั่วหน้า มุ่งสู่สังคมอุดมสุขภาพ หรือ Well-being Society ให้เกิดขึ้นด้วยนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยค่ะ